เนี่ยนี่คือเสียงของเครื่อง V12 แล้วแบบ เนี่ย ลากรอบทีถึง 8,000 เขา fix เบาะคนนั่งข้างอ่ะเราไม่สามารถขยับอะไรได้แล้ว นี่คือ position ที่ดีที่สุดเขา downsize เครื่องยนต์ลงเพราะเขาใช้เทคโนโลยีจาก Formula 1 มา คันนี้นะครับ มีอัตราเร่งที่ดีมากๆกว่ารุ่นก่อน มีแรงม้าสูงถึง 1,200 แรงม้า ดูดีๆ เห็นไหมจะมีวาล์วเปิดปิดอยู่ข้างในด้วย ประตูเปิดเป็นแบบ Butterfly Door ดูการดีไซน์ของช่องตรงนี้นะครับนี่คือรถที่มีสมรรถนะสูงต้องแบบนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนนะครับมางาน Universal Ferrari นะครับที่เป็นงานโชว์รถ Ferrari ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จัดปีละแค่1ครั้งนะครับว่าปีนี้นะครับเขามาจัดที่ประเทศไทยนะครับนอกจากที่เขาจะมาจัดงานอย่างเดียวนะยังมีรถใหม่ที่จะมาเปิดตัวในงานนี้ถึง 2 รุ่นนะครับรุ่นแรกก็คือ Ferrari F80 ที่เป็น Hypercar ที่เปิดตัวไปไม่นานมานี้นะฮะอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ Dodici Cilindri นะครับเป็นรถที่มาแทนตัวของ 812 Superfast ที่เป็นเครื่อง V12 ที่คาดว่าน่าจะเป็นเครื่องตัวสุดท้ายแล้วที่อยู่ในรถตัวนี้นะครับงานนี้นะครับต้องบอกว่าจัดได้ยิ่งใหญ่แน่นอนเพราะว่า Ferrari นะครับขนรถที่เป็นรถหายากมาให้ชมหลากหลายรุ่นและยังมีรถแข่งเลอมัง 499P ซึ่งเป็นตัวที่หายากนะครับที่เราจะได้เห็นนะหรือว่าจะเป็นรถของ 296 GT3 นะครับ 296 Challenge Formula 1 อย่างตัว F2000 ที่ Michael Schumacher นะครับชนะการแข่งขันถึง 5 ปีซ้อนเนี่ยก็เอามาโชว์ในงานนี้นะครับต้องบอกว่างานนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานรวมคนที่ชอบรถ Ferrari เนี่ยจะต้องไม่พลาดนะครับยังไงก็ต้องมาให้ได้อยากให้เห็นบรรยากาศของงานว่างานนี้มีรถอะไรบ้างนะแต่ไฮไลท์จริงๆก็คือรถตัวของ Ferrari F80 ที่จะให้ไปดูรายละเอียดกันด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศงานนี้กันครับ และถึงเวลาครับกับ F80 ที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสักครู่นะครับต้องบอกว่าคันนี้มันมี DNA มาจากรุ่นก่อนหน้านะอย่างเช่นตัว 288 นะครับแล้วก็ไล่มาเป็นตัวของ F40 นะครับ F50 หรือ Enzo Ferrari แล้วก็มา La Ferrari นะครับและตัวล่าสุดนี่ก็คือตัว F80 นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับเขาใช้เทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่นะจากตัวก่อนหน้าเนี่ยที่จะใช้เครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือ V12 นะครับเขา downsize เครื่องยนต์ลงนะครับเพราะเขาใช้เทคโนโลยีจาก Formula 1 มานะครับจะบอกว่าคันนี้นะครับมีอัตราเร่งต่างๆที่ดีมากๆกว่ารุ่นก่อนนะแล้วก็ base ของเครื่องยนต์เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัว 296 นะครับแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนในตัวของระบบเทอร์โบนะครับเขาเรียกว่าไปใช้เทอร์โบไฟฟ้านะครับทำให้รถคันนี้นะครับสามารถใช้ให้กำลังเครื่องยนต์นะอย่างเดียวเนี่ยอยู่ประมาณ 900 แรงม้านะครับแล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาเพิ่มเติมอีกถึง 3 ตัวนะครับทำให้คันนี้นะครับมีแรงม้าสูงถึง 1,200 แรงม้า ต้องบอกว่าเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะ จะเห็นว่าการดีไซน์ด้านหน้าจะเป็นการดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นเดโทนาตัวก่อนหน้านี้ ตรงนี้ถ้าเรามองดูดีๆ ตรงนี้นะครับ เส้น curve เนี่ยนี่คือแรงบันดาลใจมาจากตัว Ferrari F40 ที่เขาใช้ตัวอดีตเข้ามาผสมผสานเข้ามานะฮะ ล้อตัวนี้เป็นล้อลายใหม่นะ ซึ่งเป็นล้อคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เป็น 5 ลาย 5 ก้านนะครับ แล้วก็มีเบรกคาร์บอนเซรามิกนะครับ ดิสเบรก โอ้แค่ดิสคาลิเปอร์เบรกหลังเนี่ยดูดิ ใหญ่กว่ารถสปอร์ตบางรุ่นอีก แล้วบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะมีตัวของ flap เปิดปิดทำให้ลมเนี่ยไหลผ่านนะครับ ช่วยเพิ่มแรง downforce ด้านหน้าได้นะครับ และในขณะเดียวกันถ้าเขาปิดเนี่ยลดแรง drag นะครับทำให้รถเนี่ยสามารถวิ่งได้เร็วขึ้น ประตูเปิดเป็นแบบ butterfly door แล้ว ลองมองจากตรงนี้เข้าไปนะ เนี่ยคือช่องอากาศเข้าไปข้างหน้า นี่มีปีกอันนึงเข้ามาอย่างนี้ ดูการดีไซน์ของช่องตรงนี้นะครับ ประตูเนี่ยก็เหมือนจะเป็นแบบ double door ตรงนี้ก็จะมีปีกอันหนึ่งที่เอาลมเข้าไป ปีกอีกทีนึงที่เรียงลมไปข้างหลัง ปีกอีกทีนึงที่เอาลมเข้ามาข้างล่างเนี่ยคือวิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยคือรถที่มีสมรรถนะสูงต้องแบบนี้นะครับ แล้วการเปิดก็คือเปิดอย่างนี้ขึ้นมา ยกขึ้นมาอย่างนี้ ตัวนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลย แล้วตัวของ dash ภายในเห็นไหมฮะ นี่ก็คือภายในที่เป็นเหมือนรถแข่งอ่ะ ก็คือเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ราบเรียบทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรที่เป็นวัสดุที่เป็นแบบอลูมิเนียมเลยให้เราเห็นเลยนี่คือแบบเข้าใจนะครับคันละ 400 ล้านเนี่ยเรามาดูด้านข้างนะครับ ตัวถังเนี่ยทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ monocoque แบบนี้เลย จริงๆ การออกแบบคันนี้เขาพยายามจะออกแบบเป็น mono seat นะครับก็คือที่นั่งเดียวเหมือนกับตัวของรถฟอร์มูล่าวันนะเขาพยายามออกแบบข้างในให้เล็ก เพื่อที่จะให้รถคันนี้มี aero ที่ดี โดยการหนึ่งอย่างที่เขาทำคือเขา fix เบาะตัวผู้นั่งนะครับ คนนั่งข้างอ่ะจะ fix อยู่ แล้วไม่สามารถขยับอะไรได้แล้ว นี่คือ position ที่ดีที่สุด แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเบาะของคนขับจะเลื่อนปรับได้เหมือนรถทั่วไปนะครับ เรามาดูพวงมาลัยเห็นไหมครับ นี่เป็นพวงมาลัยทรงใหม่แล้วครับ ที่จะไม่เหมือนในตัว 296 หรือ SF90 ก็จะเป็นทรงตัดแบบนี้นะ เป็นทรงรีละหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบเป็นสี่เหลี่ยมนะ ซึ่งจะยังไม่เหมือนรุ่นทั่วๆไปเลยนะครับ เพราะนี่คือเป็น hypercar ของเขาละกระจกนี้ก็จะเป็นจอภาพละไม่ใช่จอกระจกธรรมดานะ นี่คือเป็นจอภาพ แล้วก็มี passenger display ด้วยเห็นไหมเบาะเนี่ยเป็นสีแดง ค่อนข้างโอ้โห สวยสวยมาก เอามาดูตรงนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยครับเนี่ยคือใช้เครื่องยนต์ตัวของ V6 3.0 ลิตรนะครับ ที่เป็น twin turbo ไฟฟ้านะ ให้แรงม้าประมาณ 900 แรงม้าเลย ถือว่าเยอะมากๆ เขาบอกว่าแรงม้าต่อลิตรเนี่ยคือ 300 แรงม้าต่อ 1 ลิตรเลยครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่แรงม้าเยอะที่สุดเครื่องหนึ่งของ Ferrari เลย ข้างหลังนะครับ มี Adaptive Spoiler หลังนะ ที่สามารถยกขึ้นสูงต่ำได้ แล้วก็มี Air Brake ได้ด้วย รถคันนี้นะครับ ถ้าวิ่งที่ความเร็ว 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะมีแรงกดประมาณ 1,050 กิโลกรัมนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังดู นี่ diffuser หลังขนาดใหญ่ คือเป็นเลเวลมาเห็นไหมมาอย่างนี้ปุ๊บลงมาเพิ่มมา ถ้าดูตรงนี้เข้าไปที่ท่อไอเสียเห็นไหมดูดีๆ เห็นไหมจะมีวาล์วเปิดปิดอยู่ข้างในด้วย ไฟท้ายก็จะเป็นแบบขีดตรงๆแบบนี้ บริเวณตรงนี้นะฮะที่เป็น ช่องตรงนี้จริงๆเขาดีไซน์ออกมาให้มันเหมือนกับเครื่อง 6 สูบมี 6 จุดขึ้นมา ก็คือเป็นการดีไซน์ของเขา เราเดินเข้ามาในส่วนของ Universal Ferrari นะครับ ก็จะมีนิทรรศการที่เราจะไปดูต่อจากนี้หลังจากที่เราดู F80 มาแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวของ wing หลังนะครับ คือเขาจะเอาชิ้นส่วนของ Formula 1 มาให้ดูนะ อย่างนี้ก็เป็นล้อของ Formula 1 ตัวปี 2014 นะครับ F14 อันนี้ก็จะเป็นถ้วยรางวัลของ Formula 1 ที่เขาได้ที่สนามซูซูกะนะครับ ปี 2000 นะ ก็เป็นสนามที่เขาได้แชมป์นะครับ Formula 1 อ่ะ อย่างเงี้ยก็จะมีถ้วยรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนี่ของ Formula 1 นะ หรือด้านนี้ก็จะมี อันนี้จะเป็นชุดแข่งนะครับ เป็นชุดแข่งของชาลเลอแคร์นะครับนี่ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดขับมีรองเท้ามีถุงมือด้วย Ferrari นะครับอยู่กับ Formula 1 ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบันนี่คือเป็นบริษัทเดียวนะ ที่ส่งรถ Formula 1 เนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันตลอดตั้งแต่เปิดมาเลยนะครับ ตั้งแต่ 1950 จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ แล้วก็ค่าย Ferrari เป็นค่ายที่ได้แชมป์ผู้ผลิตนะมากถึง 15 สมัยนะ แล้วก็แชมป์ของนักแข่งเนี่ยถึง 16 สมัยคือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟอร์มูล่าวันแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้ก็คือฟอร์มูล่าวัน F 2000 ที่ ทำให้ไมเคิลชูมาเกอร์นะครับชนะแชมป์โลกถึง 5 สมัยติดนะครับ คันนี้ตั้งแต่ปี 1999 นะจนถึง 2004 นะครับ เป็นรถที่สร้างให้เขาได้มีชัยชนะมีชื่อเสียงเลยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ V10 นะครับ 3,000 ซีซีให้แรงม้าอยู่ที่ 770 แรงม้า ช่วงนั้นเนี่ยมันจะยังไม่มีพวก halo ระบบ safety ก็ยังไม่เหมือนกับฟอร์มูล่าวันสมัยใหม่ ถ้าสมัยใหม่ก็จะมี halo มาปกป้องนักแข่งให้ปลอดภัยมากขึ้น ช่วงนั้นยังไม่มีระบบ DRS นะครับ ก็ยังไม่มีตัวที่จะมา Adaptive Aero ด้านหลัง ก็ยังเป็นตัว Fix Spoiler หลังแบบนี้อยู่ ก็จะทำมาจากตัวคาร์บอนไฟเบอร์ ตัวนี้ก็จะมีไฟบอกสถานะการขับขี่ ท่อเนี่ยจะออกคู่ด้านหลังแบบนี้เลย ซึ่งรุ่นนี้นะครับ ตรงจมูกด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีการงุ้มลงมามากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปในแต่ละปีนะ ก็เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นสร้างชื่อให้ Ferrari ก็คือ F 2000 ซึ่งรุ่นนี้นะครับเขาก็มีการประมูลไปแล้วเนี่ยจบอยู่ประมาณ 7.5 ถึง 9.5 ล้านดอลลาร์เลยนะ ถือว่าสูงมาก ๆ ครับ นี่คือ 296 GT3 นะครับ เป็นรถแข่งของ Ferrari นะครับที่ เปิดตัวในปี 2023 นะครับ ใช้เครื่องยนต์เดียวกับ 296 นะ แต่เอามอเตอร์ไฟฟ้าออกนะครับ ก็จะเหลือแค่แรงม้าจากเครื่องยนต์อย่างเดียวก็คือ 600 แรงม้านะครับ ตัวรถเนี่ยจะ wide body มากกว่าตัว 296 ธรรมดาออกมานะ รถยนต์เนี่ยจะกลายเป็นตัวคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลย โป่งหลังเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นจากตัว 296 ธรรมดาอีก ประมาณสัก 70 กว่ามิลนะ ถือว่าใหญ่มากๆ เป็นความพิเศษมากที่เขาเอามาให้เราโชว์ถึงนี่นะ เมื่อกี้ถามกับคนที่จัดงานเนี่ยเขาบอกว่ากว่าจะเอาคันนี้ขึ้นมาได้นี่คือยากจริงๆครับ เหมือนจะมีตัวระบายความร้อนขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลิ้นหน้าเนี่ยลิ้นหน้าก็จะใหญ่กว่าตัว ปกติถ้าดูเข้าไปตรงกลางเนี่ย มันจะมีความดุมากๆเลยตรงคันนี้ ไฟหน้าทุกอย่างไฟหน้าต่างๆ ก็ยังคงเป็นเหมือนกับตัว 296 นะ ก็จะมีช่องคล้ายๆกับ 296 based on 296 เลยแต่ว่าคันนี้คือรถแข่งนะ เป็น center lock ระบายออกมา wing หลังนี่คือใหญ่ใหญ่มากๆ เห็นไหมแล้วก็ไฟท้ายนี่โอเค มีท่อคู่ ตัวนี้ไฟก็ยังคงเป็นไฟตัว 296 นะฮะ แต่ diff หลังนี่คือใหญ่จริง ๆ อีกหนึ่งคันไฮไลท์ของงานนะครับ เป็นรถแข่ง Ferrari นะครับ ก็คือ Ferrari 296 Challenge นะ คันนี้เป็นรถที่เปิดตัวปีนี้นะครับ แล้วก็เป็นรถที่ based on 296 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่มีการใส่มอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามานะ จะบอกว่าคันนี้นะครับ ให้แรงม้ามากกว่าตัว GT3 อีกนะครับ คันนี้คือ 700 แรงม้านะ แล้วก็ให้ดูรูปร่างลักษณะก็จะไม่เหมือนกันนะ แต่ก็ยังคง based on ตัว 296 เหมือนเดิม แต่จริงๆ สปอยเลอร์คล้ายๆกันเลยฮะ สปอยเลอร์คล้ายๆกันเลย นี่ดูเครื่อง มาดูอีกรุ่นนะครับ นี่คือ Ferrari 499P นะ เป็นรถแข่งเลอมังนะครับ ที่ได้แชมป์ในปี 2023 กับ 2024 เลยนะ ก็คือแชมป์ปีล่าสุด คันนี้นะครับ ใช้เครื่องยนต์นะครับบล็อกคล้ายๆกันกับของตัว 296 GTB ตัวนี้จะเป็นมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ซึ่งเป็นรถที่สร้างชื่อให้ Ferrari นะครับ โอ้โหคำว่าเลอมัง 24 ชั่วโมงก็คือวิ่งแบบอึดๆนะ แล้วได้แชมป์โลกเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่ผ่านสมรภูมิรบมาแบบดุเดือดมากๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวระบายลมออกมาด้านหน้า ลิ้นหน้าเนี่ยก็จะเป็นลิ้นที่เป็นมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ชิ้นใหญ่ยื่นออกมาแบบนี้ พวกนี้พอวิ่งยาวๆ วิ่งไกลๆ วิ่งตลอด 24 ชั่วโมง หลัก aerodynamic ก็จะมีอะไรที่มันจะแตกต่างกว่าจากทั่วไปนะ cockpit ตรงกลางเนี่ยก็จะอยู่นั่งอยู่ตรงกลางนะครับ คนขับอยู่ตรงกลางแค่นี้เอง จริงๆเนี่ยถ้ามองดีๆเนี่ยลักษณะนะเหมือนกับ F1 นะครับ แต่กระดองเนี่ยตัวที่ครอบเนี่ยก็จะยื่นออกมาไม่เหมือนกันนะ ครีบหลังออกมาเนี่ยครับโอ้นี่ใหญ่มากนะ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งแผ่นเลยหนาๆ ใหญ่ ๆ เลย ถือว่า aerodynamic คันนี้คือสวย คือดูยิ่งใหญ่อะดูใหญ่มาก ใหญ่ไม่แพ้ฟอร์มูล่าวันเลย เนี่ยดูความสูงเนี่ย เข้ามาอีกมุมหนึ่งนะ มุมนี้เขาให้เห็นถึงการออกแบบตัวของ SP3 ตัวนี้ก็จะเป็นตัว hypercar ของ Ferrari อีก generation หนึ่งนะครับ เนี่ยเขาให้เห็นเลยว่าเส้นสายของอากาศที่วิ่งผ่านในแต่ละจุดเนี่ย ตรงไหนเนี่ยมันจะมีความกดอากาศแตกต่างกันยังไง ตรงไหนอากาศที่โดนบีบกับตัวรถเยอะแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลที่จะ เดินไปสู่ SP3 ซึ่งตัวนี้เป็นตัว Ferrari Based on เนี่ยก็คือดูแล้วก็คือ 488 นะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ ผมมองว่าเขาคือ LaFerrari นะ แต่ว่าตรงเนี้ยกาจะเป็นการออกแบบดีไซน์ขยับขึ้นมาอีกอันนึงนะ แต่ไฮไลท์จริงๆ ก็คือตัวนี้ครับ เป็นตัว hypercar ของ Ferrari นะครับ ก็คือ เป็น Daytona SP3 ตัวนี้เขาใช้เครื่องยนต์ V12 ที่ทรงพลังที่สุดนะครับ ให้แรงม้าสูงถึง 840 แรงม้า ซึ่งสุดในรุ่นแล้วนะ ให้ดูดีไซน์ของ Aerodynamic ต่างๆ นะครับ ตรงนี้มีการยื่นออกมาจากไฟหน้านะ เห็นไหมยื่นออกมานะ ลิ้นหน้าดูดิลิ้นหน้าออกมาอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้ถ้ามองจากข้างนอกมาจะเห็นเป็นครีบ ซึ่งดูแล้วมันจะค่อนข้างให้ความดุนะมีอากาศเข้ามาแล้วจะมีตัวดักอากาศออกมาด้านข้างฝากระโปรงเนี่ยคือ detail เรื่องของ aerodynamic ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยแล้วมีหลังคาขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมตรงนี้ก็ช่องระบายอากาศนี่คือประตูนะอากาศก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับไล่มาคืออากาศจะผ่านประตูนะอากาศก็จะเข้าไปนี้เลย เข้าไประบายนะเครื่องยนต์ V12 ที่วางอยู่ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีช่องระบายอากาศออกจุดหนึ่ง ด้านข้างเนี่ยสเกิร์ตข้างค่อนข้างใหญ่ๆเลยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ออกมาจะให้ดูด้านข้างตรงนี้ที่จะเห็นเป็นครีบ ตรงนี้เหมือนจะมีการระบายความร้อนออกมาด้านหลังแล้วพร้อมกับ diffuser ข้างหลังเนี่ยคือขนาดใหญ่มากๆเข้ามาในมุมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดม่านเข้ามาโอ้โห นี่ครับโหจริงๆไฮไลท์วันนี้ไม่ใช่ F80 อย่างเดียวนะนี่คือ Dodici Cilindri ข้างหน้านี่คือ based on ตัวของ Original นะครับก็คือเป็นตัวของ Daytona ใช้ Ranked Design ไฟหน้าออกมาแบบนี้นะตัวนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ V12 6,500 นะครับให้แรงม้านะ830 แรงม้าถือว่าเยอะสุดๆแล้วอ่ะห่างกับ SP3 แค่ 10 แรงม้าหน้าเขาจะอยากเป็นเครื่องยนต์วางหน้านะครับ Front Mid Engine ก็คือจะอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ อยู่ประมาณเนี่ยเพลาล้อหน้าตัดมาข้างหลังเห็นไหมมันจะเป็นรถเขาเรียกว่าสไตล์ความเป็น Ferrari original ของ Ferrari เลย แล้วฟังเสียงดิเห็นไหม เนี่ยนี่คือเสียงของเครื่อง V12 แล้วแบบ เนี่ย ลากรอบทีถึง 8,000 ตรงนี้มี Active เปิดปิดได้ด้วยดูเหมือนเป็นกระจกหมดเลยแต่จริงๆตรงนี้ไม่ใช่นะตรงนี้คือกระจกหลังเห็นไหมแล้วตัวนี้ก็จะโค้งรับขึ้นไปจากข้างหน้าแล้วดูท้ายนะครับค่อนข้างเยอะๆเลยนะตัว diff หลังเนี่ยจะมีหลายจุดที่ออกมานะตรงนี้มันซุ้มเข้ามาลึกเข้าไปนะครับแล้วก็มีช่องนะเป็นช่องขึ้นมาไฟท้ายก็จะเป็น ดีไซน์ Ranked ใหม่ละที่เป็นตั้งแต่296มานะครับนี่ให้ดูตรงนี้ อีกหนึ่งอันความเป็น Ferrari อ่ะ ถ้าผมเล่นรถผมก็อยากได้เครื่องใหญ่ๆนี่คือสิ่งที่ผมอยากได้เพราะอะไรวะมันคืออรรถรสที่ได้จากการขับรถนะวันนี้ขับรถเนี่ย ความแรงพูดยากแล้วเพราะรถไฟฟ้ามาแต่ว่าถ้าขับแล้วได้อรรถรสเนี่ย V12 นะเนี่ยเห็นไหม 12 Cylinder Powertrain นะเห็นไหมเป็นอะไรที่มันไม่มีอีกแล้วอ่ะ เพราะต่อไปมาตรฐานมลภาวะต่างๆไม่ทำไม่ได้ตัว Spider ครับให้ดูตัว Spider ตัว Spider ก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะตัวนี้เห็นไหมมี passenger display ด้วยให้ดูข้างหลังเข้ามาข้างหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย พอเขาเป็นรถที่เป็น Spider เขาเปิดตรงนี้ยกขึ้นมาแล้วก็หลังคาปิดไปอย่างนี้ใช่ไหม ตัวเนี้ยเขาออกแบบให้มันราบ แล้วเวลาเรามองกระจกเห็นไหมจะมองแล้วก็จะขับง่าย น่าจะเป็นรถเครื่อง V12 ตัวสุดท้ายของ Ferrari แล้วสำหรับสาวก Ferrari ไม่ควรพลาดครับ มาอีกหนึ่งคันไฮไลท์ของงานนะครับ นี่คือ 812 Competizione เป็นตัวต่อจาก 812 Superfast ที่เป็นตัวน้ำหนักเบานะครับ ตัวจบแล้วกัน คันนี้นะครับก็จะเบากว่า 812 นะแรงม้ามากกว่า 812 เนี่ยอยู่ที่ 30 ตัวก็คันนี้ก็ประมาณ 830 แรงม้านะครับ คันนี้เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็น tailor-made นะครับ ก็คือพวกสีต่างๆ การ config ต่างๆ พวกนี้ก็จะเป็นพิเศษกว่ารุ่นปกติอีก ตัวนี้ก็คือตัวจบก่อนที่จะเป็น Dodici Cilindri นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Front Mid Engine เหมือนกันเห็นไหมนี่คือ generation ก่อนที่จะเป็น Dodici Cilindri นะฮะโอ้หลังคาคาร์บอนด้วย เรามาดูด้านท้ายนะ อันนี้ยังเป็นไฟกลมอยู่เห็นไหมฮะ ยังเป็นไฟกลมอยู่ แล้วก็ตัว aerodynamic ต่างๆ จะไม่เหมือนกับตัวของ 812 Superfast เลยนะครับ มีการเปลี่ยนใหม่หมดนะ มีครีบระบายอากาศออกมา Rear diffuser หลังเนี่ย ก็จะไม่เหมือนกันก็จะใหญ่กว่าเป็นรถที่ track focus มากกว่านะ ดิบกว่าดุกว่า แล้วก็หาดูยากมากนะครับ เมืองไทยเนี่ยมีน้อยมากๆนะครับ รุ่นนี้นะมีแค่ 999 คันในโลก แค่นั้น มาอีกหนึ่งคันกับรถ SUV รุ่นแรกของ Ferrari นะครับ Purosangue นะ คันนี้ยังคงใช้เครื่องยนต์ V12 725 แรงม้า เป็นประตูเขาเรียกว่า Welcome Door ป่ะ ถ้า Rolls Royce ก็เลย Welcome Door นะ ประตูแบบเปิดข้างอย่างนี้ เปิดด้านนี้มาแบบนี้นะฮะ ก็เป็นรถที่มีน้อยนะ หายาก เพราะว่ามีราคาที่สูงมากๆนะครับ ราคาเริ่มต้น 40 กว่าล้านแล้วอะจบจริงๆต้องมีเกือบ 50 ล้านนะครับ รถ SUV เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดา แล้วแรงมากๆด้วย 725 แรงม้า มุมด้านนี้นะครับ มี Ferrari Roma นะ Roma เนี่ยก็จะเป็นรถที่เป็น GT นะ Grand Touring เน้นการนั่งสบายขับสบาย ผู้หญิงจะชอบ เพราะว่านั่งสบายนะครับ ข้างหลังเนี่ยสามารถเป็นเหมือน dog seat นะครับ มีเก็บสัมภาระได้จริงๆ อาจจะนั่งได้ในระยะทางสั้นๆนะ คันนี้ใช้เครื่องยนต์ 3,900 cc V8 นะครับ twin turbo นะ แรงม้าอยู่ประมาณ 620 แรงม้าก็ถือว่าแรงม้ากำลังดีกำลังใช้งานได้แต่แรงจริงผมเคยขับมาแล้ว ดีไซน์คันนี้จะเป็นตัว Spider ด้วยก็คือเปิดหลังคาผ้าได้นะฮะ ตัวเนี้ยมันคือ generation ใหม่ๆ แล้วก็คือไฟท้ายก็จะค่อนข้างที่จะดูล้ำสมัยแบบนี้นะฮะ ท่อออกคู่ด้านหลังเนาะแต่คันนี้ครับมันคือไฮไลท์ของงานนี้อีกคันหนึ่งเลยนะครับ คือ Ferrari SF90 XX Stradale นะครับคำว่า Stradale เนี่ยก็คือเป็นตัวหลังคาแข็งนะ ก็จะมี 799 คันในโลก ถ้าเป็นตัว Spider นะครับ จะมีแค่ 599 คันในโลก ก็ในประเทศไทยมีโควต้ามาน้อยมากๆนะครับ แทบจะไม่เห็นในเมืองไทยเลย นี่คือตัวน้ำหนักเบาของ Ferrari SF90 นะ เป็นตัว Lightweight ตัวสุดท้ายก่อนที่จะ discon ไปนะครับ ตัวนี้นะครับให้แรงม้าอยู่ประมาณพันนิดๆนะเป็นรถ Performance Hybrid แล้วกันนะครับมีเครื่องยนต์ 4.0 ลิตร V8 บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวนะและตัวนี้เบากว่าเดิมด้วยเพราะนั้นเขาจะเน้นโฟกัสในเรื่องของ track มากขึ้นนะพวกต่างๆเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ตัวตรงเนี้ยระบายลมระบายต่างๆเนี่ย wing หลังที่ SF90 ไม่มีนะตัวนี้จะมีขึ้นมาใหญ่ขึ้นหนักขึ้นแน่นขึ้นดู aero ต่างๆก็คือจะโฟกัสในเรื่องของลง track มากขึ้นนะถ้าเรามองดูเข้าไปดีๆเนี่ยพวกข้างในเนี่ยมันจะเป็น lightweight แล้วเบาะจะเป็นเบาะบางๆนะครับ หัวพรมก็ผมไม่มีจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์มาเต็มเลยข้างหน้าเนี่ยก็จะมีช่องระบายอากาศแล้วซึ่งถ้ารถตัวปกติก็จะไม่มีแบบนี้นะลิ้นหน้าต่างๆตัวเนี้ยก็จะเป็น aerodynamic ที่ใหม่ทั้งหมดเลยไม่เหมือนกับตัวปกตินะนี่คือไฮไลท์คันหนึ่งเลยต้องมาดูให้ได้ตรงนี้มาอยู่ในมุมของ Classiche นะครับก็คือเป็นรถที่มีอายุเยอะแล้วของ Ferrari นะครับซึ่งจริงๆ Ferrari เขามีอะไหล่ spare part ไว้ครบหมดเลยนะครับในหมวดของ Classiche นะซึ่ง Classiche เนี่ยจะมีอายุประมาณสัก30 ปีขึ้นไปนะครับอย่างคันนี้คือ 308 GTB นะครับนี่จะเป็นรุ่นลึกๆแล้วเป็นเครื่อง V8 255 แรงม้าถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้จะเป็น Dino นะครับ Dino 246 GT เนี่ยประมาณนี้แต่ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ใช่ Ferrari นะแต่ตัวนี้คือ Ferrari 308 GTB แล้วสำนักดีไซน์นะครับของ Pininfarina เนี่ยก็จะมาออกแบบรถรุ่นนี้ละซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะมาออกแบบให้รถของ Ferrari หลากหลายรุ่นเลยไล่ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ มันสวยในสมัยนั้นมากๆอีกหนึ่งไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับวันนี้เลยต้องบอกว่ายังไงอ่ะมันเป็นรถที่แพงมากๆในตอนนี้แล้วนะเพราะว่าประมูลกันไปหลักพันล้านเลยนะครับนี่คือ Ferrari F50 นะครับเป็นเครื่อง V12 นะครับ 4,700 นะประมาณ515 ม้าโดยประมาณนะครับผมอาจจะผิดพลาดนิดนึงนะแต่ต้องบอกว่าการดีไซน์ต่างๆเนี่ยคือเทคโนโลยีรถแข่งมาแล้ว Formula 1 มานะครับก็จะมีพวก aerodynamic มี wing หลังเข้ามาแล้วเนี่ยตั้งแต่ F40 เข้ามาเนี่ยก็จะมี wing หลังอย่างเนี้ยนะครับตัวลดน้ำหนักมากๆโดยการไม่ใช้กระจกแล้วตัวนี้ฮะก็จะเป็นพวกอะคริลิกนะครับโพลีคาร์บอเนตอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีสำนักออกแบบนะครับ Pininfarina มาออกแบบให้ในเมืองไทยก็ น่าจะมีนะแต่มีน้อยมากๆนะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาหลักร้อยคัน แต่ไม่ถึงพันคันแน่นอนและนี่ก็คือบรรยากาศงาน Universal Ferrari นะครับที่จัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่ในประเทศไทยนะต้องบอกว่างานนี้จัดขึ้นแค่ปีละ1ครั้งนะครับวันนี้ผมยังเห็นสื่อต่างชาตินะมาถ่ายที่ประเทศไทยต้องบอกว่างานนี้เป็นงานระดับโลกนะครับไม่ใช่จัดเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะยังไงนะครับถ้ามีโอกาสต้องมาดูให้ได้สักครั้งนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ